สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วกับเจ๊หงพาซิ่ง เออสำหรับคลิปนี้เลยค่ะ เจ๊อยู่กับนี่เลยเว็บตู้สล็อต ดอทคอม เนาะแต่ว่าเออวันนี้เนาะเราจะมาเปลี่ยนเล่นกันหน่อยค่ะ ว่าเรามาย้ายเล่นนี่เลยกับ Pussy แปดแปดแปด ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเรามาอยู่กับค่ายของ Pussy แปดแปดแปด แต่อยู่ในเว็บของตู้สล็อตเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเว็บตู้สล็อตเนี่ยคือมันมีให้เลือกเล่นหลายค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเห็นปะเก้าหนึ่งแปด คิด Pussy Joker Slot เอ็ก โอ คือมันมีหลายค่ายให้เลือกเล่นอยู่ในเว็บเดียวกันเนาะสำหรับนี่เลยอ่ะมันมีอะไรบ้าง สามารถฝากถอนระบบอัตโนมัติได้ภายในหนึ่งวินาทีโห คือมีแบบ มันมีเยอะมากอะเนาะสำหรับนี่เนาะใครที่สนใจสมัครสมาชิกเนาะมันสมัครสมาชิกเองได้ผ่านทางหน้าเว็บได้เลย เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ มันจะขึ้นหน้านี้ให้เลย เออ เป็นนี้เลยสำหรับเนี่ยลองดูได้ค่ะว่าเลือกเกมเราจะเล่นค่ายไหน เก้าหนึ่งแปด คิดโจ๊กเกอร์ Pussy Slot เอ็ก โอ อะไรประมาณนี้เนาะให้เลือกเข้ามาสักค่ายหนึ่งสำหรับวันนี้เนาะเจนี่ค่ะเจ๊จะอยู่กับนี่เลย Pussy แปดแปดแปดเนี่ยค่ะก็เลือกสมมุติว่าวันนี้เจ๊หงจะเล่น Pussy แปดแปดแปด เจ๊ก็เลือกตรงนี้เลยว่าเป็น Pussy แปดแปดแปด เนาะแล้วก็เออกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย และที่สำคัญเนาะอย่าลืมนะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามาจากเจ๊หงพาซิ่งเออ บอกนิดนึงบอกให้นิดนึงค่ะเนาะถ้าใครไปสมัครเนาะแล้วตรงนี้เลยค่ะ แจ้งฝากให้กดแจ้งฝากทางด้านขวามือให้เรียบร้อย คือถ้ากดกดตรงนี้แล้วเนาะสมัครสมาชิกแล้วฝากกันฝากตังเข้าไปแล้วขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะถอนขั้นต่ำสามร้อยแล้วกดแจ้งฝากให้เรียบร้อยเลยอ่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหนลองมาดูซิฝากเงินทุกครั้งรับโบนัสเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำเพื่อนนี่เลยค่ะเออแล้วก็มีโปรโมชั่นสะสมยอดฝากหรือว่าโปรเดือนเกิดวันเกิดนั่นเองประมาณนี้เออ ใครที่สนใจโปรไหนอะไรแบบไหนเนาะอ่านรายละเอียดกันเอาเองนะคะสำหรับนี่เลยแล้วใครบอกว่าเฮ้ยสมัครไม่เป็นว่ะกลัวงง ให้ลองแอดไลน์เข้าไปเลยที่ แอท ที ยู เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ สอบถามหรือพูดคุยกับแอดมินได้เลย เดี๋ยวลองมาหน่อย วันนี้เนาะ วันนี้เข้ามาเล่นกันนี่เลยดีกว่าค่ะ นี่เลย หน้านี้เลยเป็นแบบนี้เลยเออ วันนี้ค่ะอยู่ในค่ายของ Pussy แปดแปดแปดเนาะแต่ว่าเออเราจะมาเปลี่ยนแบบ เออเปลี่ยนอรรถรสกันบ้างดีกว่า เปลี่ยนอรรถรสกันบ้างดีกว่า เออวันนี้ยิงปลายิงปลาเว้ยวันนี้ยิงปลามา อันนี้ให้ลองเลือกเล่นดูนะว่าเราจะเล่นห้องไหนคูณแบบไหนเนาะอันนี้นะจะเป็นคูณสิบหรือคูณหนึ่งร้อยเนี่ยน่าจะเป็น bet ขั้นต่ำอยู่ที่อ่า bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาท เดี๋ยวลองลองกดเข้ามาดูก่อนว่าจะเป็นยังไง เนาะ นี่เลยค่ะ เออนี่เลยนี่เลยหน้าตา นี่เลยค่ะ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เออ วันนี้ค่ะ นี่เลยนี่ของเราอยู่ตรงนี้ ขวามือสุดของเราจะอยู่ตรงขวามือสุดค่ะ วันนี้ค่ะฝากเข้ามาค่ะ ตอนนี้ของเรามีเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเนาะ เออ กดนี่กดเพิ่มอ่าเพิ่ม bet บวก bet ตรงนี้ได้เห็นปะเออ อันนี้สองบาทห้าบาทแปดบาทสิบบาท วันนี้ขอลองกับ bet สิบบาทแล้วกันเนาะ เพราะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาท เอายิงเลยยิงยิงยิงไป เออเออคือเราล็อกปืนแล้วเรายิงได้เลยนะ เราจะได้อะไรบ้างไหมโอ้โหโอ้โห มาลุ้นกัน เออ คือจริงๆแล้วถ้ายิงไม่ตายอ่ะ ต้องไปยิงแบบตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เรายังไม่ได้เลยเลยอ่ะ <laughs> เออ ให้อะไรบ้างอ่ะ คือแบบว่า เออ สุ่มเอาสุ่มเอาว่าจะโดนหรือเปล่า ให้ไหมให้อะไรบ้างไหมโอ้ย เออปลาตัวไหนตายบ้าง ยิงยิง เออกบมาแล้วค่ะกบมา ยิงกบไม่รู้ว่าจะตายให้หรือเปล่า ถ้ายิงกบตายส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะได้แบบเหมือนแจ็คพอตอะได้แบบได้เยอะอะโอ้โห คือสนุกดีนะ คือกดมันมือมากอะ ไปไหนดีอะเอาเลือกตัวไหนดีวะ เออ คือมันต้องเล็งก่อนอะว่าเราจะเลือกตัวไหนอะ แล้วยิงให้มันตายอะมันถ้ามันตายเหลือที่เราเราก็จะได้เงินเพิ่มบวกเพิ่มไปอะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหคือยิงเอามันมากเลย กดเข้าไปใหญ่เลย อ้าว โอ้โห โอ้โห คือมันต้องยิงบอสใหญ่เว้ย มันถึงจะได้เงินเยอะอ่ะ คือถ้าเราไปโดนตัวบอสอ่ะ มันจะได้เงินเยอะเว้ย โอ้โห ได้เลย สองร้อยเหรอ เออ เห็นป่ะ ถ้ายิงตัวบอสแบบเมื่อกี้จะได้แบบ มันจะได้แบบว่าได้ได้เข้ามาให้เราเยอะเลย บางทีเรายิงแค่ bet แล้วแบบ bet ไม่แพงเห็นไหม อ่ะอ่ะอ่ะเราไปปรับ bet ลง bet ไม่สูง มันอยู่ที่ช่วงจังหวะฟลุกด้วยนะเว้ย ว่าเราแบบว่าเราเกิดไปเจอแบบไปยิงยิงโดนตัวแบบ ที่มันกำลังจะตายแล้วพอดีอ่ะ โอ้โห ไปไปไป โอ้โห สามร้อยห้าสิบบาท เห็นไหม เห็นไหม เออ ไปยิง ยิง ใครได้ เอาดิ เอาสิ ยิงไป จะตายที่เราหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห เอาเปลี่ยน bet เราไปโดนเปลี่ยน bet เองเฉยเลย คือปรับลด bet ลงได้นะคะ โอ้โหยิงไปยิงไปค่ะ โอ้โหไม่มาแล้วเราต้องถอน ไม่มาแล้วเราต้องถอย ไปตัวไหนต่อดี เออ ไปตัวไหนต่อดีเลงก่อนค่ะเลงอู้ยตัว big ตัว big แต่ไม่รู้ว่า คือบางทีมันมีปลาตัวอื่นกันอยู่เราก็ไปไม่ถึงไงเข้าใจปะโอ้โห แปดร้อยบาทค่ะทุกคน เออเห็นไหมแบบเมื่อกี้คือแบบเมื่อกี้มันเข้าเลยเห็นปะคือมันฟุกตายตรงแบบตรงตรงที่ปืนเรายิงพอดีเว้ยโอ้โห มาให้เลยค่ะช็อตเมื่อกี้ เออเออไป อุ้ยมังกรมังกรยิงมังกร โอ้โหไม่ตายที่เราอะไปตายที่ไปตายที่แบบปืนคนข้างๆเว้ยเสียดายโอ้โหอะไรอะสองร้อยแปดสิบ เออเอาดิเอาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองร้อยสี่สิบมาอีกแล้วยิงยิง คือเราเลงเราลองพยายามเลงไปก่อนเว้ยมันอาจจะตายที่เบ็ดเราก็ได้เว้ยเข้าใจปะ เออเออหูยข้างๆแม่งยิงดีชิบหายเลยว่ะ <laughs> ไปดิไปดิมังกรมังกรมังกร เออเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาไหมอะมาให้บ้างไหมอะโอ้โหบางทีมันติดปลาตัวอื่นอยู่เราไม่โดนอะได้ไหม โอ้โหใครได้โอ้โหข้างๆได้ นี่เรายังบวกอยู่นะคะเรายิงมานี่เรายังบวกอยู่นะเพราะตอนแรกมีเข้ามาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ <laughs> ยิงไปยิงมายังบวกอยู่เอายิงต่อ ยิงต่อยิงต่อ เออ อุ้ยอุ้ยมันจะฟุกโดนที่เราบ้างไหมฟุกโดนที่ปืนเราบ้างหรือเปล่า บวกเบ็ดไปนิดนึงอ่ะอุ้ย ขอบวกเบ็ดสิบบาทเออบวกเบ็ดสิบบาทไป เดี๋ยวเราล็อกปืนดีกว่าเราล็อกปืนดีกว่า ฝูงปลากำลังจะมาแล้วค่ะ เออเราล็อกปืนเราล็อกปืนเพื่อที่จะยิง ยิงมันยิงยิง เออเราล็อกมันแล้วค่ะเราล็อกมันแล้วขอให้มันตายที่เบ็ดเราเห็นไหมเรากดล็อกปืนได้นะตรงซ้ายมือโอ้ยโอ้ยถล่มมันเข้าไป โอ้ยโอ้ยทุกคนหนึ่งพันบาท มาจริงๆมาจริงๆโอ้โหช็อตเมื่อกี้ ได้อีกหรือเปล่าโอ้โหข้างๆได้ ได้ไหม โอ้โห ข้างๆได้ <laughs> แต่เราไม่ได้ ดูซิว่าใครจะได้ โอ้โห ไปที่โดนคือมันตายที่มันตายที่เบ็ดคนอื่นเนี่ยนะมันก็เลยไม่โดนที่เราโอ้โหเสียดายเฮ้ยได้แปดร้อยเฉยเลยเว้ย เออเอาดิ ล็อกค่ะล็อกยิงมันไป เออเออเออ ไปไหมจะจะได้ไหมโอ้โหสามร้อยยี่สิบ มาแล้วเห็นไหมเออมาค่ะนะเออลุ้นกันมันๆค่ะสำหรับคลิปนี้บวกอยู่นะคะบวกอยู่บวกอยู่เกือบพันหนึ่งแล้วค่ะมัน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 สำหรับคลิปนี้ค่ะเออเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะเจ๊นะพามาซิ่งกับนี่เลยค่ะเออยิงปลายิงปลาใครที่อยากลองเล่นเหมือนเจ๊เนาะแอดไลน์เข้าไปได้เลยค่ะที่ แอท ที ยู เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนาะลองเข้าไปสมัครเล่นดูได้สำหรับคลิปนี้เนาะเจ๊ขอออกไปยิงมันต่อก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย